ว่ารอคำสั่งจากใครอ่ะแม่ทัพก็รอ
อ่า
นายกก็รอ
ครับ
พระภูมิเจ้าที่เหรอคะ
ใหญ่กว่านายกอีกเหรอ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะชาวบ้านเขาก็รอนะคุณผู้ชมเพราะว่าหลายคนก็มองว่าไม่ทำอะไรกันสักทีเดี๋ยวพักกันครู่เดียวค่ะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังเสียงชาวบ้านด้วยแล้วก็จะพาไปดูด้วยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องของการผลักดันไม่รู้จะทำยังไงได้บ้างแต่ตอนนี้เรื่องของรั้วมันต้องมีความชัดเจนประเดิมเริ่มแรกน่าจะมีการสร้างรั้วก่อนเลย5
ไม่ได้แล้วนะฮะ
กิโลค่ะ
เวลาไหนก็ bright วนไปค่ะ bright ทุกวัน glow ทุกคืน KA Bright and Glow Day Cream บล็อกให้ผิวดู bright Night Treatment Boost ผิวดู glow 4 step ฟื้นบำรุงผิวดูใสฉ่ำวาว KA Bright and Glow
ทาโร่รักโลกโชคเด้ง ส่งคืนซองทาโร่เพื่อไปกำจัดอย่างถูกวิธีลุ้นโชครางวัลใหญ่ทุกเดือน รวมมูลค่ากว่า 16 ล้านบาท ส่งฟรีที่ไปรษณีย์สาขาที่ร่วมรายการ วันนี้ถึง 31 มกราคม 2569 ติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมที่เว็บไซต์ taroraklook.com ทาโร่รักโลกโชคเด้ง
65 ปี PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบ Real Time เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน 65 ปี PEA Smart Energy for Better Life and Sustainability.
ฟันโอ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ ฟันโอ ฟันโอ อร่อยฟันโอ้โห คุ้มจริง
กรุงไทย Travel Debit Card ก้าวสู่การท่องเที่ยวที่เหนือกว่าเดิม ช็อปสนุก ได้ cashback รับเงินคืนสูงสุดถึง 10,000 บาทต่อปี ก้าวจาก tourist มาเป็น tourist สมัครฟรีที่แอปกรุงไทย Next ถึง 31 ธันวาคมนี้ ขวดใหม่เป๊ปซี่ซ่าเต็ม10 10 บาทห้ามพลาด
แค่เปิดใจ
ก็ติดใจ ยาสีฟันเจเดน
ยาสีฟันเจเดน
ฟันดูขาวหลอดเขียว
ฟันเสียวหลอดชมพู แค่เปิดใจ
ก็ติดใจ
เจนไหน
ก็ใช้เจเดนจากจุฬาเฮิร์บ
หัวใจสำคัญในการเรียนรู้ของลูกอยู่ตรงไหน ให้เขาฝึกฝนทานอาหารหลากหลายครบ 5 หมู่ และเสริมโภชนาการเขาด้วย Hi-Q Plus Super Gold พร้อม 5 สารอาหารที่มีประโยชน์ เรียนรู้ให้หลากหลาย นี่แหละหัวใจสำคัญ Hi-Q Plus Super Gold
เพราะไดกินรู้ว่าอากาศเป็นได้มากกว่า เป็นความผ่อนคลาย สบาย เป็นพื้นที่ให้คุณรู้สึกปลอดภัย เป็นความสดใสและมีพลัง เป็นสมาธิปลุกจินตนาการ เป็นความสุขของทุกคน ไดกิน Perfecting the Air สร้างอากาศดีเพื่อคุณ
เช้าดีๆมีไฟเบอร์สูง
ทุกเช้าของคิม เริ่มที่แก้วนี้เนสวีต้าที่มีธัญพืช whole grain ไฟเบอร์สูง รองท้องทุกเช้า อร่อย100แคล คิม love เลยเนสวีต้า
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ PT เปิดรับทุกความสดใหม่
การฝึกของพิงค์คือทำทุกเรื่องให้เป็นเรื่องสนุก ไม่ว่าใครก็สดชื่นกับทุกเรื่องแบบพิงค์ได้ด้วย Royal D เครื่องดื่ม Royal D ดื่มดีได้ทุกกิจกรรม
อันตะวันที่ตามฟ้าไทยเมนูไหนไหนก็ไม่เค็มโดดก็จะลงตัวก็จะถูกใจอร่อยทุกเมนู ใช้ผงปรุงฟ้าไทยไม่เค็มโดด
Fisherman's Friend กลิ่นเชอรี่ สดชื่นเต็มเต็มๆเข้มไม่เหมือนใคร เปลี่ยน mood ได้ทุก moment กลิ่นเชอรี่เต็มเต็มๆเข้มหอมได้อีก Fisherman's Friend จากอังกฤษ
ให้ลูกสนุกกับทุกสิ่งที่อยากเป็น
ผมอยากเป็นนักสำรวจ เป็นนักวิจัย เป็นฮีโร่ ช่วยเหลือคนอื่น
ดูเม็กซ์ดูโปร 3D Iron Plus มาพร้อมสารอาหารดีๆ อีกมากมาย สนุกได้เยอะก็เรียนรู้ได้อีกเยอะ นุชอ้อนหน่อย
ขี้อ้อนแบบนี้ตรงนี้เลย
มีโอดีไล
ชิ้นปลาใหญ่เนื้อแน่น ชุ่มฉ่ำเต็มคำ มีแมวต้องมีโอ
ใหม่ฟันโอโดเรยากิไส้ครีมกลิ่นคัสตาร์ดและกลิ่นถั่วแดงเข้มข้น หอมนุ่ม สนุกอร่อย สไตล์ญี่ปุ่น
ขวดใหม่เป๊ปซี่ซ่าเต็ม10 10 บาทห้ามพลาด
สนับสนุนโดย การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี สบู่เบนเนตยืนยันว่าดีจริง ด้วยยอดขายอันดับ1 10 ปีซ้อน มองเฟลอ น้ำแร่ธรรมชาติ 100%รสชาติระดับโลกต้องมองเฟลอ
แหมเห็นแล้วก็อยากจะหยิบออกมาดื่มนะ น้ำแร่นี่ดีนะพี่ต้นพี่บอลเพราะว่ามันจะมีแร่ธาตุที่ช่วยบำรุงร่างกายได้ด้วยแล้วก็รสชาติเขาอร่อยด้วยนะคะมองเฟลอ
ครับ ครับแค่เห็นขวดก็ดูรู้แล้วว่าอุดมไปด้วยแร่ธาตุมากมาย
ค่ะ
คุณผู้ชมครับแนวคิดเรื่องของการสร้างรั้วเนี่ยได้รับการสนับสนุนจากคนไทยแทบจะทั้งประเทศเลยนะเราก็รอดูอยู่ว่ากี่โมงจะสร้างได้กี่โมงล่าสุดดูเหมือนว่าที่แรกจะประเดิมที่สระแก้วแล้วนะ
มีแล้วฮะ
5 กิโลเมตรแรกนะครับเดี๋ยวมีรายละเอียดได้ติดตามกันกำแพงมาแน่นอนนะครับรอบนี้แต่ว่าตอนนี้ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุกันก่อนที่โคราชกระบะเมาแล้วไม่รู้จักจะมีจิตสำนึกนะครับขับรถมาแล้วเลี้ยวตรงบริเวณ3แยกนะครับเลี้ยวไปโดยที่ไม่ทันระวังน้องวัย15
สู้กันในชั้นศาลนะครับเพราะว่าทางรถใหญ่เนี่ยเข้ามาถูกต้องตามกฎหมายฮะ
ค่ะ อีกหนึ่งคันที่เขาก็มาตามทางเหมือนกันคุณผู้ชมครั้งนี้มีกล้องหน้ารถนะคะบันทึกภาพเอาไว้ได้เลยเป็นรถคันนี้ที่ขับมาแล้วจู่ๆก็เห็นรถมอเตอร์ไซค์ซ้อนสองตัดชึบออกมาเลยค่ะ
ขึ้นบ่อยครั้งนะครับแล้วเราก็เตือนกันตลอดเลยก็คือเรื่องของการกลับรถกันกลางถนนเลยฮะครั้งนี้นะครับคือคนขับเนี่ยเขาบอกว่ามองซ้ายมองขวาดีอยู่แล้วนะแต่ก็ตัดสินใจกลับรถกลางถนนนะครับปรากฏรถทางตรงมาด้วยความเร็วเบรกไม่ทันแล้วก็ชนเข้าไปเต็มๆนั่นคือรถของเจ้าหน้าที่สายตรวจครับ
กลับมาเรื่องที่หลายคนถามหานะคะคุณผู้ชมว่าคำว่ารอคนสั่งรอคำสั่งมาเนี่ยใครจะต้องเป็นคนสั่งแล้วคนรอจะรู้ได้ยังไงว่าเมื่อไหร่ที่จะได้เริ่มจัดการสักทีกับการที่ทางเขมรเนี่ยมายึดเอาฝั่งพื้นที่ของแผ่นดินไทยบุคคลที่ถามถึงแม่ลีน่าก็อยากถามค่ะแม้ว่าเมื่อวานนี้นะคะลีน่าจังจะอวยอุ้งอิงแต่วันนี้พูดถึงนายกหนูเป็นที่เรียบร้อยแล้วถามคุณอนุทินเลยว่าก่อนที่จะเข้ามารับตำแหน่งเนี่ยโอ้โห ดูขึงขังปึงปังจริงจังมากแต่พอเข้ามารับตำแหน่งปั๊บไม่เห็นเป็นเหมือนตอนแรกเลย
ที่แบบโหต้องผลักดันกัน อุ้มกันออกไปอะไรคงไม่ใช่แต่ก็ต้องใช้วิธี ทางกฎหมายให้มากที่สุดนะครับแล้วก็พูดคุยให้มากที่สุด
เหตุหวิดสยอง2วัย15กับ51ชนกันสนั่นหวั่นไหวเกือบตายทั้งคู่ครับ